มาพี่น้องมื้อนี้มาเก็บอัน ผักเสี้ยนนะคะ เก็บผักเสี้ยนพี่น้องพอดี ย่างผ่านมื้อก่อนน่ะเนาะนะบ่แม่นย่างผ่านนั่งรถผ่านเห็นแบบคือจั่งต้นผักเสี้ยนก็เลยมื้อนี้ก็เลยย่างมา ย่างมาย่างเล่นออกกำลังกายก็เลยเลยลงมาเบิ่ง มีอีหลีพี่น้องแต่ว่ามันสิออกดอกแล้วมันออกดอกแล้วแหม แต่หม้องนี้ต้นบ่ค่อยงามปานใด เก็บไปค่ะ หม้องหมาเหี่ยวพี่น้อง <laughs> โอ้ยในป่ามันบ่ออกมันมาออกนำอันเนี่ยข้างๆถนนนี่แหมพี่น้องหมาคงสิบ่ย่างเข้ามาเหี่ยวดอกเด้อ บ่รู้คือกันล่ะเด้อนี่มันข้างถนนและค่ะ
หม้องนี้หลายพี่น้อง โอ้ยเนาะ นี่ดอกเขาเต็มเลยนะแต่ว่าใบไม่ค่อยงามเท่าไหร่ นี่พี่น้องเอ้ย มันจะแก่แล้ว เนาะมันออกดอกแล้วเนาะ วางนี้ก่อนวางก้อนหิน เด็ด ได้แล้วพี่น้อง เก็บเลยพี่น้องจ๋ามันอยู่นอกหัวเด้นี่ มันนั่นอยู่ในหัวบ้านเขาเด้ หลายงามอยู่ของงามงาม อืม
เก็บได้หลายเติบเด้พี่น้องงามอยู่แต่ว่ามันหันเป็นดอกเบิดแล้วจ้ะ ไปบาดนี้พอแล้ว
เก็บแล้วย่างกลับบัดนี้พี่น้องได้แล้วผักเสียนถุงหนึ่ง มันมีหลายกว่านี้อยู่แต่ว่าอันนั้นคุณผู้ชายมานำ เอิญพอแล้วพอแล้วโอ้ยเนาะ พอไปคั่นมันก็ได้ประมาณโลหนึ่งนี่ละซ้ำนี่ โอ้ยมีแมวด้วยเครียด คัตเต้น โอ้ยโอ้ย อันนี้ผักชีล้อมเด้พี่น้องเต็มอยู่นี่ แต่พริกชีล้อมบ่มักปานใด มันบ่เกิดในป่ามันเกิดน้ำขางทางพี่น้อง
Ja, titta, falling down.
อื สวยข้างทางก็เขียวชะอุ่ม แดดออกมามันก็เขียวชะอุ่มผักกาดสนิมหลายคัก ผักกาดสนิมเต็มเลยนั่นนะ ยอดงามๆเด็ดไปอยู่สองสามยอด ยังบ่เคยลองเดี๋ยวสิลองลวก เนี่ย แต่เขาออกดอกสวยมากเลยนะถ้าเก็บไว้ให้เขาออกดอก สวยเต็มเลยผักกาดสนิมอ่ะ
ไปละค่ะพี่น้องไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ